เรื่องเล่าของพญานาคหนึ่งในความเชื่อของประชาชนริมฝั่งแม่น้ำโขง แม่น้ำโขงเป็นแม่น้ำสายสำคัญสายหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นับได้ว่าเป็นมหานทีแห่งชีวิต กล่าวคือ เป็นแม่น้ำที่มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของประชาชนริมฝั่งแม่น้ำโขง เปรียบเสมือนสายสัมพันธ์ระหว่างประเทศบริเวณลุ่มแม่น้ำโขงที่มีทั้งวัฒนธรรมความเชื่อรวมไปถึงขนบธรรมเนียมและประเพณีต่างๆ รวมไปถึงความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคที่ร่วมกันหล่อหลอมจนเกิดเป็นอารยธรรมลุ่มน้ำโขง พญานาคเจ้าพญาแห่งสายน้ำโขง พญานาคสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่ความอุดมสมบูรณ์พญานาคตำนานความเชื่อของพญานาค นั้นมีอย่างแพร่หลาย แต่ละภูมิภาคก็มีความแตกต่างกันไป โดยชาวบ้านในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มักจะเชื่อกันว่าพญานาคนั้นอาศัยอยู่ในแม่น้ำโขง หรือเมืองบาดาลและยิงเชื่อกันว่ามีผู้คนเคยพบร่องรอยของพญานาคที่ขึ้นมายังโลกมนุษย์ รวมไปถึงปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคที่เกิดขึ้นในวันออกพรรษา กล่าวกันว่าลักษณะของพญานาคตามความเชื่อส่วนใหญ่นั้นจะมีลักษณะลำตัวเป็นงูตัวใหญ่ มีหงอนสีทองและตาสีแดง มีเกล็ดเหมือนปลาซึ่งมีสีแตกต่างกันไปตามบารมีของนาคตนะ กำเนิดนาคา เนื่องจากพญานาคมีหลายเผ่าพันธุ์ ดังนั้นการกำเนิดของพญานาคจึงมีหลายลักษณะแตกต่างกันไป แต่ในด้านพระพุทธศาสนาได้แบ่งการกำเนิดของพญานาคเอาไว้4ประเภทคือ 1. กำเนิดแบบโอปปาติกะคือกำเนิดโดยผุดขึ้นเป็นตัวทันทีไม่ต้องอาศัยพ่อแม่มีอายุเท่ากับคนอายุ 16-17 ปี เป็นการกำเนิดขึ้นจากบุญบารมีมีลักษณะกำเนิดเหมือนเทวดาพรหมเปรตหรือสัตว์นรก พญานาคที่กำเนิดในลักษณะที่จะมีอิทธิฤทธิ์มากกว่าพญานาคที่กำเนิดในลักษณะอื่นๆ จัดอยู่ในพญานาคชั้นสูงในชั้นปกครองหรือตำแหน่งองค์นาคาธิบดี จะมีบารมีมากมีบริวารคอยรับใช้ 2. กำเนิดแบบสังเสชะคือกำเนิดในเหงื่อคลายหรือที่ชื้นแฉะ สิ่งสกปรกในน้ำสกปรกที่หมักหมมในเปลืองตมกำเนิดโดยไม่อาศัยฟองหรือครรภ์มารดา แต่อาศัยเกิดจากต้นไม้ผลไม้ดอกไม้ของโสโครกที่ชุ่มชื้นเชื้อรา นาคที่เกิดในลักษณะที่จะมีลักษณะเป็นกึ่งเดรัจฉานกึ่งทิพย์ เมื่ออยู่ในบาดาลจะสามารถแปลงเป็นมนุษย์ได้ ทำหน้าที่เป็นบริวารรับใช้อยู่ในวิมานภพบาดาลของพวกโอปปาติกะ 3. กำเนิดแบบชลาพุทธะคือการกำเนิดจากครรภ์ของมารดาเป็นผู้ให้กำเนิดอย่างสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม นาคที่เกิดในลักษณะนี้จะมีอิทธิฤทธิ์มากน้อยตามบุญญกรรมที่ได้สั่งสมมาอยู่ในชั้นปกครองรักษาศีลก็มี ไม่รักษาศีลก็มีแตกต่างกันไป จะเป็นพญางูหรือเทพเจ้าเสียส่วนใหญ่ 4. กำเนิดแบบอัณฑชะคือการกำเนิดจากฟองไข่เหมือนงูทั่วไปไข่ออกมาสักระยะหนึ่งจึงฟักเป็นตัว นาคประเภทนี้มีพิษร้ายกาจแต่ส่วนใหญ่เป็นงูชั้นล่างเช่นงูเห่างูจงอางเป็นต้น นอกจากนี้ยังมีความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคที่เกี่ยวข้องกับวันออกพรรษาอีกด้วยเช่นบั้งไฟพญานาค ที่จะขึ้นเฉพาะวันออกพรรษาเท่านั้นมีความเชื่อกันว่าที่อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย มีเมืองบาดาลอยู่ใต้พื้นดินและเป็นทางออกสู่เมืองมนุษย์เรียกว่าเป็นเมืองหน้าด่าน จึงมีบั้งไฟพญานาคเกิดขึ้นเป็นประจำที่นี่ จะเห็นได้ว่าพญานาคนับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ประชาชนริมฝั่งแม่น้ำโขงมีร่วมกันมาอย่างยาวนานทั้งด้านความเชื่อตำนานเรื่องเล่า รวมไปถึงประเพณีและวัฒนธรรมต่างๆหล่อหลอมรวมกันจนเกิดเป็นอารยธรรมลุ่มน้ำโขงนั่นเอง ฝากกดติดตามหรือกด Subscribe ด้วยนะคะ